สวัสดีค่ะ พวกเรา The Friends ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่ yoyo land วันนี้นะคะ พวกเรา The Friends ก็ต้องหนีไปเล่นก่อนนะคะ ขอไปเล่นก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมแรกนะคะ ชื่อเกมว่าหากันจนเจอนะคะ เป็นเกมที่เราต้องแบ่งทั้งสองทีมนะคะว่าแบ่งทีมกันแล้วอ่ะอันนี้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
เคียร่าค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
ไอริสค่ะ
แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการโปรโมทสถานที่ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย เลือกใบเลยปล่อยฉุบก่อนปล่อยฉุบก่อนเพื่อความเสมอภาค อ่ะเลือกก่อนเลือกก่อน
Okay.
และในรูปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 รูปนะคะ ที่จะให้ภารกิจสำหรับไอริสและเคียร่าเนี่ยไปเล่นเกมกันโดยการที่ไปหารูปต่างๆในนี้แล้วถ่ายเซลฟี่นะคะ ถ่ายเซลฟี่ให้เห็นตัวเองด้วยนะคะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันเลย
โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้นะคะเราได้โจทย์มาแล้ว ในเวลา 10 นาทีนะคะ เราต้องไปถ่ายภาพพวกนี้ให้ได้มากที่สุด มา
เราว่าเราเจออันแรกแล้ว
ไหน
เออมันจะเป็นพื้นหลังต้องเหมือนกัน
เออว่ะ ไม่เหมือนอ่ะ
เราต้องดูรถก่อน เดี๋ยวรถมา
ถ่ายเก็บไว้ก่อนไหมล่ะ ถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วก็
ถ่ายนั่นก่อน เดี๋ยวทางไหนทางไหน อ๋อนี่เดี๋ยว
โอ๊ยถ่ายหลุด บาส นั่นนะ
เจออันนี้แล้ว
สองเจอบาสนะคะ ถ่ายถ่ายถ่ายมา
อันไหนอีก
ไหนอันไหนอันไหน นี่ หาไม่เจออ่ะทุกคน เสานู้นปะ เสาไหนวะ เฮ้ยเราเจอขวานแล้ว
ทำไม ไหนขวาอ๋อนั่นไงอ๋อแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เราว่าเราต้องเดินผ่านไป เอ้ยนู่นอยู่นี่
เราเจอ ไหน ไหน
ยืนเนี่ยนี้อยู่เสานี่คือเสาตรงกลางเนี่ย
อ้าว ทุกคนมันอยู่ใกล้กันมาก
จริงแต่หาไม่เจอ
เราจะ
ไป
ก็คือแพ้ก็ เราไม่คือเสียดายตรงที่ว่าเราอ่ะผ่านตรงนี้มาแล้วด้วย แล้ว
ก็คือหาไม่เจอ มองไม่เห็น
ก็มองข้ามไปเลยสิคะ
เราอยากเล่นอันนี้ทุกคนเราอยากเล่นอ่ะ ไม่เคยเล่นอีกรอบ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน
เอ้ยเราอยากขึ้นไดโนเสาร์
ไหนเหมือนมันจะโตเกินไปเกินกว่าที่จะเล่นได้
หรือเราจะมาขุดฟอสซิลกันก็ได้นะคะ ก็คือเครื่องเล่นแบบ มีหลากหลายมากๆเล่นได้ทั้งแบบเนี่ยอย่างเราอย่างเงี้ยก็เล่นได้ใช่ไหมแล้วก็ เด็กเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบมี แบบพี่ๆ staff นะคะดูแลอย่างเยี่ยม งั้นเราก็รีบกลับไปหา น้องนิชากันเถอะค่ะ
ตอนนี้พวกเราหา จนครบแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับไปที่จุดนัดพบ แต่เราต้องรีบแหละ ก่อนที่ทีมนู้นจะถึงก่อน
เราถึงจุดนัดพบแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยเรามาถูกที่ใช่ไหม
ช้ามาก ช้ามาก ช้าสุดๆ
แต่เราความจริงแล้วเราแค่แกล้งหาไม่เจอเฉยๆเราเจอตั้งนานแล้ว
เราแค่เดินวนเล่นๆ
ใช่เราแค่แบบพาคนอื่นเขาทัวร์ไง
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกม หากันจนเจอ โอเค ได้ข่าวว่ามีผู้ชนะไหนดูผู้ชนะสิ น้องคะ น้องคะอย่าหลอกตัวเองค่ะอย่าหลอกตัวเอง
เราหลอกคนอื่นได้แต่เราตัวเองไม่ได้
อย่าหลอกตัวเองนะคะ
งั้นเราหลอกคนอื่น
ขอเสียงผู้อยากสัมภาษณ์ผู้ชนะนิดนึงค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทางเดินโล่งสุดๆไปเลยแล้วก็ มีคนเยอะมากต้องเบียดคนนิดนึงแต่ว่าทางเดินใหญ่
โลก อ่ะไหนขอเสียงผู้แพ้หน่อย
ก็ชนะดิค่ะ
เออคือความจริงแล้วเราแค่อ่อนให้เฉย
อยากจะให้ดูสภาพแต่ละรูปเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ
Okay.
อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube
BEFRIEND Entertainment ค่ะ
และเพจ Facebook
The Friends ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย